คนนี้ชื่อบอลติดโซเชียลมากๆวันๆไม่ทําอะไรนอกจากกดโทรศัพท์แต่บอลกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ขับรถเปิดประทุนใช้แบรนด์เ네นมกินหรูอ,อยู่สบายได้เที่ยวรอบโลกเพราะอะไรนะะ่ะเหรอมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่บอลท่องโลกออนไลน์เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำพลับบิเชอร์แอปบอลดูจนจบแต่ทําไม่จบแค่นั้นเพราะท้ายคลิปบอกว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจผ่านพลับบิเชอร์แอปได้ง,ง่ายๆบอลสนใจแล้วทาการคลิกลิงก์ทันที หลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอลก็เปลี่ยนไปว่าแต่บอลสร้างไรายได้จากพลับปิเชอร์แอปได้ยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับพลับปิเชอร์แอปชื่อว่านี้เป็นโซเชียลคอมเมอร์สในยุคนิว n นอร์มัลที่มากกว่าอ e ีคอมเม c ร์ทั่วไปครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้าแต่ยังรวมบริการโรงแรมสายการบินหนังสืออาหารเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิตบอนได้เลือกสินค้าและบริการของพลับปิเชอร์แอปที่เขาสนใจแล้วนำลิงก์จากพลับปิเชอร์แอปไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเอง ทั้งใน Facebook, YouTube, Instagram, TikTok ร่วมถึงเว็บไซต์อยู่มาวันหนึ่งเกดนั่งดูคลิปใน Facebook ถ่ายไปถ่ายมาดันมาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจนเกดสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันทีหลังจากเกดชำระเงินเรียบร้อยบอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติเช้าวันต่อมาฟลุกกกำลังหาที่พักในภูเก็ตเลยเซิร์ชหาทาง Google อเผอิญไปเจอโพสต์แนะนำที่พักของบอล ฟลุกคลิกเข้าไปดูจากนั้นทําการจองที่พักแล้วชําระเงินคอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีกบ่ายวันเดียวกันเอําลังเล่นทิกตอกตามปกติเหมือนทุกๆวันจนไปเจอโพสของบอลที่ขายเครื่องสําอางจบปัญหาสิวเอสนใจกดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชําระเงินบอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีกสรุปคือถ้าเต้ซื้อจกักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์อาร์มซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้น ซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทาง i ิน t a g r a m ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนบอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้นนี่แหละต้นเหตุที่ทําให้ชีวิตของบอลดีดีสามารถสร้างไรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวที่สําคัญคือทําได้ง่ายมากใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละสนใจสร้างธุรกิจผ่านภาพบ,บิชเชอร์แอปคลิกเลย